สบายดีพี่น้องเบิดสู่สุคนพี่น้อง มื้อนี้กาน้าก็บ่อยากสบายปานใดเด้อพี่น้อง แต่คืนพู้นล่ะ รู้สึกว่าตื่นเช้ามาแล้วอ่อนเพลียขนาดพี่น้องเอ้ย ก็บ่ได้อยู่ใกล้ลูกใกล้เมียเบิดมื้อ มื้อนี้ก็เนาะ โอเคพี่น้อง มื้อนี้กาน้าก็สิมารีวิวบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อ หนองปลาเฮา อ่างปลาเฮาเนาะ แล้วก็คอกไก่อีหยังเนาะ ผักเนาะ เอ้า พี่น้องเบิ่งไปนำกันเลยพี่น้องเอ้ย นี่ก็สิเป็นแอ่งปลาเด้อพี่น้องเด้อ น้ำสิใสขนาดนี้ อยากอาหารแล้วเด้อพี่น้อง คือว่านี่พี่น้อง เลี้ยงกะแพง ปลาหยังเนาะ นับแต่เป็ดไก่ อีหยังมาเฮ็ดกัน เสียใจเนาะพี่น้องเนาะ เลี้ยงกำลังโตกำลังสวยแล้ว คือแบบนี้แหละ อันก็สิเป็นเกลือเช้าเกลือแลงเด้อพี่น้องเด้อ อาหารมื้อละสองมื้อ ปลาหางยูง อันบ่าวเต้ก็ฝากมาให้พี่น้องเอ้ย เห็นกาน้าฮักแพงปลา เพิ่นก็ซื้อสั่งทางออนไลน์นะพี่น้อง ฟูเรดนี่เด้อพี่น้อง โตละ 100 บาทเด้อพี่น้อง ฟูเรดนี่ ดีใจหลายพี่น้อง อันนี้ก็ปลาบอลลูน ก็เป็นโตนั่นเนาะ โต 50 บาทได้เลยพี่น้อง ก็เลยขยายเป็นสองอ่าง บอลลูนฟูเรดนี่บ่าวเต้ซื้อให้เจ็ดโตเด้อพี่น้องเด้อ ซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิดเพิ่นว่า นี่ก็สิปลา ปลาสอดก็หลายโตอยู่ ปลาสอดนับสิ หากบ่เห็นปลาสอด เพิ่นกินอยู่พื้นพี่น้อง มี 10 กว่าโต นับทั้งลูกมันเด้ โตแม่ฟูเรดพี่น้อง ตาแดงนี่ หิวอาหารเลยนะพี่น้อง เดี๋ยวกาน้าเกลือก่อน ปลากะน้าสิเซื่องขนาดเด้อพี่น้องเด้อ หลายสีเนาะ ลูกกำลังใหญ่พี่น้อง อาหารสำเร็จรูปเด้อ ใส่กิน อาหารที่เป็นอาหารไก่ ไก่น้อยแหละ หัวอาหาร แล้วก็หัวอาหารปลามาบด มาบด เป็นหัวอาหารบด <coughs> ไอพี่น้อง เจ็บคอ เอากินเลยลูก กินให้อิ่ม กาน้าสิเอิ้นแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ เป็นปอกเป็นปลา คันฮักก็สิเอิ้นลูก บ่แม่นสิว่าเห็นปลาไปสิดีกว่าลูกเด้อพี่น้องเด้อ แบบไก่เลี้ยงคือกัน กาน้ามักเลี้ยงสัตว์ เลี้ยงไก่ เลี้ยงปลาแบบนี้ล่ะ แต่ใดมา เวลาเอิ้นให้กินก็สิเอิ้นลูกนะ สิประมาณนี้ แต่เป็น FC บางคนบ่เข้าใจเนาะ ว่า กาน้าเอิ้นปลาลูก แสดงว่าฮักปลาดี ฮักปลากว่าลูก <laughs> บ่แม่น เป็นคนละเรื่องกันเลยพี่น้องเด้อ ให้ปลากินเนาะ โอเค นี่ก็บ่ออนุบาลพี่น้อง บ่อปลาน้อย ตัวนี้ก็สิมีวงบัวด้วยพี่น้องเด้ อันนี้เป็นใบก้านจองไปเอามาแต่ไกลพี่น้อง กำลังงาม เป็นต้นก้านจอง นี่พี่น้องเป็นแหละสองสามต้น แล้วก็สิเป็นบัว เกลือปลา เราก็สิเกลือไก่แล้ว สอง นับพันโตเลยปลานี่พี่น้อง นับทั้งลูกหลาย โอเคเลยพี่น้องเอ้ย บัดนี้ก็ผสมหัวอาหารให้ไก่ ข้าวเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวเหนียว มันสิชอบกินขนาด แล้วก็ฮามลำ คนเลยพี่น้อง มาแล้วพี่น้อง มาแล้วพี่น้องเอ้ย ติ๊ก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  เกือแต่เว็น เฮ็ดสิคลิปให้เบิ่งเลยเนาะพี่น้อง มาเบิ่งกันว่าได้ไข่ได้จักหน่วยเลยพี่น้อง ไข่ไก่เด้อพี่น้อง โอ้ ห้าหน่วยแล้วพี่น้องเอ้ย ไข่ไก่ได้ห้าหน่วยแล้ว สองรังเนาะพี่น้องเด้อ ขายได้ คอกตัวมันโตแล้วเฮาก็ออกมาเลยพี่น้อง ให้มันหาเขี่ยกินเองไก่ ก็สิมีเป็ดนะพี่น้อง สองสามโต หลายโตเติบเลย มากัด มากัดไปก่อน ติ๊ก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  น้ำเฉพาะหดผักเนาะพี่น้อง ปลาเฮาก็ตักออกแล้ว มีน้ำหดผัก ปวกนี่พี่น้อง เอาไว้เกือปลาโดยเฉพาะเด้อพี่น้อง ปวกนะ เอา คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กับช่องกาน้าตาอ้นเด้อพี่น้องเด้อ มาเปลี่ยนอันนี้พี่น้อง ใส่รถ มาเปลี่ยนใส่รถจักร